Thank you ค่ะพี่ออน
เออน่ารักอ่ะ
I take all ค่ะ
อาพี่จ๋า
I take all ครับ
อาพี่จ๋า moment วันเกิดกับแฟนคลับเมื่อวาน
โอ้ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ดีใจครับดีใจมากๆก็ น่าจะเป็นปีแรกๆเลยมั้งครับที่ได้มาเจอแฟนๆในวันเกิดจริงๆด้วยแล้วก็พอแฟนๆมารวมกันเยอะขนาดเนี้ยก็ตกใจเหมือนกันพอพี่เดินออกไปก็แบบอุ๊ยเหมือนแบบคนมาแบบรอเยอะมากๆก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสฉลองวันเกิดไปพร้อมๆกับแฟนๆด้วยครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง moment ที่ประทับใจมากๆ
26 ขวบแล้วค่ะปีนี้มีอะไรพิเศษไหมสำหรับวัย26 ขวบ
26แล้วครับ12
อ่า
26พี่ว่ามันเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยอยากฟัง
อ่า
ก็26ครับ26แล้วก็ดีใจนะครับดีใจที่ได้เจอพี่ๆทุกคนตรงนี้ด้วยเหมือนหมายความว่าเหมือนเราเติบโตมาด้วยกันตลอดนะครับตั้งแต่20 21จนปีนี้แบบว่า5-6ปีแล้วที่เราอยู่ด้วยกันแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนก็ยังรักแล้วก็ให้การเอ็นดูพี่อยู่เสมอ
ของขวัญจากแฟนคลับคือโอ้โหเป็นสวนเลยนะ
ก็เยอะมากๆครับก็ตอนนี้ก็เก็บไว้หมดแล้วเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวปีนี้ก็เดี๋ยวจะนำไปบริจาค
จริงๆปีนี้ตั้งใจจะทำบุญอะไรยังไงที่ไหน
ก็คุยกับคุณแม่ไว้ว่าอย่างปีที่แล้วไปบริจาคที่ศูนย์โรคประสาทใช่ไหมครับผมปีนี้ก็อาจจะกลับไปที่เดิมด้วยแล้วก็เดี๋ยวเรากำลังดูกันอยู่ว่าเราอยากไปบริจาคที่ไหนอีกที่มันแบบว่าเรารู้สึกว่าแบบเราอยากบริจาคเพื่อช่วยเหลือคนเหล่านั้นจริงๆ
มีของขวัญพิเศษให้ตัวเองหรือยังคะปีนี้
ของขวัญพิเศษเหรอครับยังไม่มีเลยยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยครับ
มีอยากได้อะไร
ก็ อยากแบบพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
แล้วเหมือนมีของขวัญพิเศษกับคนพิเศษใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ ถ้าแบบ ชวนพี่ออนดีกว่าพี่ออน เดี๋ยวพาไปเจอบิวกิ้นเขาจะ take all
อ๋อ
take all ก่อน
มีของ
แต่ทุกคนลุ้นอยู่รอดูเออลุ้นอยู่เอ๊ะเมื่อไหร่จะเห็นไหม
ลุ้นอยู่ว่าบิวกิ้นจะให้อะไร
ให้ของที่พี่รู้สึกว่าพี่ได้ใช้บ่อยๆแล้วจะได้ใช้บ่อยๆ
มันเป็นแบบที่เราอยากได้
มันไม่มีสิพี่
อ่า
โอ้ยโล่งอ่ะโอ้ย
หมายถึงอะไรอะแหวนหรืออะไร
โล่งไปหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
ต้องมาครบเซตหรือเปล่าคะ
อะไรนะ
ต้องมาครบเซตไหม
พี่มี10 นิ้วนะ
ต้องใส่นิ้วไหนอะคะรอใส่นิ้วไหนอยู่
ได้ทุกนิ้วค่ะ ได้ทุกนิ้วเลย
อันนี้คือ ให้กันมาแล้วใช่ไหมคะของขวัญให้หรือยังบิวกิ้นให้หรือยัง
ให้มาแล้วครับบิวกิ้นให้มาแล้ว
ซึ่งก็ชอบมาก
ก็ชอบครับก็ชอบ
ครบ 10 นิ้วไหมคะครบ10
เขามี
นิ้วไหม
เขาให้อะไรหนูก็ชอบหมดแหละพี
อ๋อเขามี
่ มันไม่ใช่แบบว่าไม่รู้เหมือนกัน
แล้วเขามีอวยพรอะไรเป็นพิเศษไหม
อ่า
อวยพรเหรอครับเขาก็ ขอให้ หนูเป็นคนที่น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หนูก็เลยบอกให้เขาทำก่อน
แล้วบิวกิ้นว่าไงมั่งเขาบอกเขาน่ารักอยู่แล้วหรือเปล่า
เขาก็น่ารักพี่เขาก็น่ารัก
อ๋อ
บางเวลา
ชมลูกชาย
ถามถึงบัตรคอนเสิร์ตโซเอาแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ดีใจครับดีใจมากๆก็ พอผ่านวันเกิดมาก็เป็นวันขายบัตรพอดีเลยแล้วก็ หนูก็หลับยาวเลยคืนนั้นก็ นอนอยู่บ้าน happy ครับผมหลับตื่นมาปุ๊บ บัตรโซเอาตกใจเหมือนกันครับพี่ๆก็ทยอยส่งตั้งแต่10 โมง 11 โมงอะไรกันแล้วว่าแบบบัตรเริ่มทยอยโซเอาแล้วนะดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจมากๆที่แฟนๆให้การ support คอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยแล้วก็หวังว่าเราจะได้มี moment ดีๆด้วยกันในคอนเสิร์ต
หลายคนบอกว่าเป็นความฮอตของบ่าวสาว
อ่
เป็นความ
บัตรการ์ดมันเลย
า
ร่นไปขายหมดเร็วมากเลยสามรอบไปหมดเลย
ก็ไม่รู้บ่าวสาว ก็ตอบไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปถามคุณสามี
แต่เขาบอกบ่าวสาวฮอตสุดแห่งปีแล้วนะสำหรับปีนี้
สู้คุณออนกับด็อกเตอร์ไม่ได้ค่ะ ดีใจครับดีใจมากๆ3 รอบด้วยเป็นครั้งแรกเลยที่พวกเราทำกัน3 รอบครับผมก็รู้สึกว่าแบบน่าจะเป็นอะไรใหม่ๆตอนนี้ก็พยายามเตรียมโชว์กันอยู่อย่างเข้มข้นมากๆมีการซ้อมอะไรกันแล้วเรียบร้อย
จะมีเพิ่มรอบไหมคะเพราะถ้าโซเอาแสดงว่าต้องมีคนพลาดบ้างแหละ
3 รอบก็ไม่ไหวแล้วพี่ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
อ่า
ขอกลับไปคิดนิดนึงครับเพราะว่าเวลาทำอยากจะทำให้มันดีที่สุดด้วยไม่รู้ว่าตัวเราจะเหนื่อยกันไปหรือเปล่า
เออ
อ๋อ
เพราะปกติครึ่งรอบเหนื่อยแล้ว
<laughs>
ทำไมเหนื่อยเร็วจัง
ถ้า
ครั้งนี้มีหลายๆคนชมเรื่องการระบบต่างๆว่าแบบ happy มาก
ครับผมก็ ทางทีมงานก็พยายามจะทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุดครับผมแล้วก็รวมถึงว่าการที่เราพยายามจะทำให้ทุกอย่าง smooth ที่สุดแล้วก็ทำให้การ resale เนี่ยมันน้อยที่สุดด้วยเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้บัตรไปในราคาที่ทุกคนควรจะได้
แต่ของพีตอนนี้ยังไม่ได้มีมิจฉาชีพอะไรมารังควานใช่ไหมคนอื่นจะโดนกันนะคะขายคอนเสิร์ตขายทีไรก็จะมีมิจฉาชีพมาปั่นป่วน
อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูทางทีมงานครับผมทีมงานก็จะค่อยๆพยายาม feedback เข้ามาว่ามันเป็นยังไงบ้างคือจริงๆทุกๆครั้งที่เราทำงานอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะรับ feedback เข้ามาเพื่อพยายามปรับปรุงให้ทุกอย่างมันดีที่สุดด้วยครับผมแล้วก็จริงๆเรา อยากจะบอกทุกคนว่าเราพยายามทำทุกๆอย่างตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการระบบหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เพื่อแฟนๆทุกๆคนจริงๆ
บัตรโซเอาหมดขนาดนี้แสดงว่า โชว์นี่มันจะต้องแบบว่ายิ่งใหญ่เป็นโชว์งานคู่ด้วย
ก็ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง
ยังไงเริ่มกดดันมากขึ้นแล้วเหรอลูก
ก็มีกดดันครับทุกๆครั้งที่ทำงานก็กดดันบ้างครับก็รู้สึกว่าแบบเราก็อยากทำออกมา ให้มันดีที่สุดด้วยเมื่อเขาไม่ต้องกดดันเราพี่กดดันตัวเอง
เออ
คือเราทำมาตรฐานไว้สูงเกินไง
เออ
ก็นั่นแหละสิพี่แล้วไงต่ออ่ะ พี่ว่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นอีก mood หนึ่งมากกว่าครับผมเพราะว่า My Pleasure เนี่ยมันคือความชื่นชอบของพี อย่าง The Wedding Concert มันก็จะมีคอนเซ็ปต์มันจะมีคอนเซ็ปต์ของ The Wedding อยู่กับตัวซองแดงแต่งผีอยู่ ก็อยากให้ทุกคนมาดูว่ามันจะออกมาเป็นอะไรประมาณไหน พี่ก็ดูแบบว่าตัว plan stage คร่าวๆก็ว้าวอยู่
แต่คนเป็นห่วงไงว่าเออสถานที่มันจะตอบโจทย์การทำโชว์ของพีไหมอะไรเงี้ย
คิวอีกที่ไม่ว่าง ไม่ใช่ เราก็พยายามจัดคอนเสิร์ตให้ทุกคนมาได้ครบทุกคน
list เพลงมา
อะไรครับ
list เพลง
list เพลงมาครบหรือยัง
list เพลง
list เพลง
list เพลง
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ก็จะหวานกว่าที่ทุกคนเคยมีภาพพีพีบิวกิ้น
หวานยิ่งกว่าพี่หวานเจี๊ยบ
วาย
หวานร้อย
พูดแล้วนะ จริง <laughs> คนยืนยัน
มีเสียงสะท้อนเหรอ
ใช่อืม
มันยากไหมพี่พีก่อนแต่ละครั้งในการคิดโชว์ในคอนเสิร์ตแต่ละทีอะไรอย่างเงี้ย
มันยากไหมเหรอครับค่อนข้างยากนะครับพอเราทำไปเรื่อยๆพี่ว่าทุกๆคอนเสิร์ตนะครับครั้งแรกก็จะยากแบบหนึ่งครั้งที่สองก็จะเป็นความยากอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยรอบนี้เรามาในธีม The Wedding มันก็จะมีความยากของมันอีกรูปแบบหนึ่งด้วย แล้วก็พอเป็นคู่กันเราก็ต้องมา balance ความชอบของเราซึ่งกันและกันด้วย แล้วก็เราพยายามจะทำคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยให้ออกมาดู smooth ที่สุด ให้ดูรู้สึกว่าทุกคนรู้สึกว่าแบบfulfill แล้วได้อะไร moment ดีๆกลับบ้านไป
เพลงนี้จะเน้นไปทางเพลงรักเลยไหมคะ ให้มันเข้ากับธีมคอนเสิร์ต
งานแต่งมันก็เกิดจากคนสองคนที่เขารักกันอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็อาจจะมีเรื่องของความรักบ้าง
อ่า
แต่ในความรักมันก็อาจจะแบบมีหลายอารมณ์ไง
ไล่
เราอาจจะงอนเขาบ้าง
อืม
แล้วก็อาจจะเสียใจบ่อยๆบ้าง เราก็อาจจะแบบ เราต้องมีมาหลาย moment งานแต่งเราแบบเราดูVTR เราอาจจะร้องไห้บ้าง
เวลางานแต่งเขาจะทำ presentation นะคะเรา
อ่า
presentation เราต้องแบบไล่ตั้งแต่
ตั้งแต่ day one หรือเปล่า
ตั้งแต่เด็กๆเลยไหมวันเดวัน
เม่นกับตีตี เม่นกับตีตีไง
อ๋อ
แล้วงานแต่งพีเนี่ย
อ่า
ใหญ่กว่านี้แน่นอน
อ่า
พูดไปก่อนด้วยฮะอะไรนะครับ ชุดเจ้าสาวนะครับ
อืม
ยาวมาก
เมื่อก่อน18 เมตรงวดนี้เท่าไหร่
80 ไม่ใช่เหรอครั้งที่แล้วบอก
แล้ว
เอา 80 10เอา 80 80 เมตร
ตอนแรก 80 เมตร ตอนนี้ 800 เมตร แต่ว่าพอขนเข้ามาเนี่ย ใหญ่กว่า stage ก็เลยต้องตัดทิ้งแล้ว
เหลือเท่าไหร่คะ
เหลือเป็นประมาณ 3 เมตรครึ่ง
เออ มันมีคำถามว่าแบบไม่เคยถามเลยว่าทำไมต้องเลือกเป็นเจ้าบ่าวคนนี้อะ
ทำไมต้องเลือกเป็นเจ้า
ใช่แบบ
แปลกๆมากเลยค่ะเนี่ย ทำไมต้องเลือกเป็นเจ้าบ่าวคนนี้ล่ะครับ
ใช่ เขาไม่ดียังไงเหรอเจ้าบ่าวคนนี้
เขาก็น่าจะเป็นคนที่พี่รักที่สุด
เออ
แสดงว่าก็แต่งแล้วก็ไม่หย่าใช่ปะ
เนี่ย
เออหย่าไม่ได้แล้วนะ
เมื่อวานจะฟ้องหย่าอยู่เมื่อวาน
แล้วก็ไม่หย่า
หย่าไม่ได้แล้วนะบัตรแบบว่า
แต่งแล้วก็หย่าไม่ได้
ในตัวละคร
อ๋อ
พี่เนี่ยเข้าใจกันผิด
อ๋อ
อ๋อ
ตอนนี้แยกไม่ได้ยัง
อะไรนะครับ
ตอนนี้แยก
เยี่ยมไม่ได้
แยกไม่ได้แล้วใช่ไหม
มันหย่าไม่ได้แล้วไง
เห็นไหมเนี่ยแสดงว่าหนูต้องเล่นดีมาก
เมื่อวานจะบอกฟ้องหย่าเขาอยู่เลย
ฟ้องหย่าเหรอครับ
อืม
หย่าแน่
อย่าแน่
แต่บัตรตัวเอาแล้วจะฟ้องหย่าอีกเหรอ
เออหย่าไม่ได้นะ
จบคอนเสิร์ตก่อนเถอะ
จะฟ้องเขาหย่าข้อหาอะไรมันต้องมีข้อหา
เออเออประเด็นอะไรอ่ะเออต้องมีเขาทำผิดอะไรอ่ะ
ถ้าไม่ข้อหาไม่ นี่พอมันหย่าไม่ได้นะ
เออ
พูดจาไม่ค่อยดีค่ะ ข้อหาพูดจาไม่เข้าหู
โอ้แต่เขาตามใจเรานะ
เขาตามใจเราสุดเลยนะ
เออแต่เขาตามใจเรานะ
เขาตามใจหนูหน้ากล้องไงพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ หลังกล้องเนี่ยพอลงปุ๊บขัดขาหนูเลย หนูล้มหนูกลิ้ง
เออ
หนูลงไปคานหนูขอความช่วยเหลือจากเขาเขาก็บอกว่าก็ลุกขึ้นมาเองสิ
ร้ายมากเลยหนู
แต่ไม่ถึงกับขยมหัวกันเลยใช่ไหมคะ
เออทำไมทำอย่างนี้
อะไรนะครับ
ไม่ถึงกับขยุมหัวใช่ไหม
คือหนูเกือบลุกขึ้นมาขยุมหัวแล้ว แต่ว่าด้วยความรักที่หนูมีให้เขา หนูก็รู้สึกว่าแบบพูดดีๆกับเขาดีกว่า
โอ้แสดงว่าเรารักเขามากกว่าเหรอ
อะไรนะครับ
เรารักเขามากกว่า
เรารักเขามากกว่า
พี่ว่ามันเข้าข่ายรักเขาข้างเดียว
ว้าย
เพลงใหม่ปะเนี่ย
ทำไมทำไมดูมาตีมเศร้าแล้วล่ะ
ทำไมเรื่องนี้จบเศร้าล่ะ
ก็ความรักมีหลายแบบไงครับ ก่อนจะสุขเราอาจจะต้องเศร้ามาก่อน
แต่เขาอาจจะไม่ยอมหย่าก็ได้นะ
เขาอาจจะไม่ยอมหย่าหรอครับทนาย
ฟ้องหย่าเลยเหรอ
เออ
ทนายไหม
นี่เป็นหลายอย่างจัง
คือวันนี้หลายบทบาทแล้วทนาย
เป็นหลายอย่าง
อยากเป็นทนายด้วยไหม
โอเคฝากหน่อยครับพี่ เอาฝากหน่อยฝากหน่อยฝากไปรอไปมีความสุข
ก็ฝากทุกคนนะครับผมไปเจอกันที่Billkin and ppkritt The Red Envelope Wedding Concert นะครับผม Presented by G Survive นะครับวันที่ 13 14 15 นะครับ ไปเจอกันให้ครบเลยนะครับ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับผมบัตรตอนนี้หมดแล้วไม่เป็นไร เราก็ยังมี live streaming อยู่นะครับก็สามารถดูพวกเราได้แน่นอนครับ ฝากนี้ด้วยครับ แชร์อะโค้ก แชร์โค้กส่งโค้กให้นะครับ
ส่งโค้กให้
ให้ใครนะ
ให้ความรัก ให้เต้าความรัก
โอเคอ่ะ
อ๋อเออ
พี่หนุ่มขอรูปด้วยนะ
อ่ะพี่พี
Welcome to Star Society.